แต่ยุคนี้เนี่ยนะครับ ให้ดูฟรีติดแอร์ด้วยเนี่ยยังไม่ค่อยไปเลยครับ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
แล้วก็มาดูเกม quarter ที่4นะครับ
ครับ
ผมดูแววตาทีลูกกอก
ครับ
ยังไม่ถอนนะครับยังไม่ถอน
ตู้เอาดิลองคืนดิตู้
เอาอยู่ครับ ยังเอาอยู่ครับอย่าประมาทนะครับ
ตู้ลองคืนดิตู้ของมึงแล้ว
นั้นฮะ ตั้งแต่เล่นยังไงครับนะทุกอย่างมัน
ตู้อีกทีนึงตู้ดีมาก
จนกว่าเกมจะจบฮะ
สาธารณะสาธารณะ โอ้ย
ไม่ได้ฮะ ดีมากน่าเล่นครับนั่นแหละฮะนั่นแหละสิ่งที่พี่ต้องการนั่นแหละครับ
เอาละครับพี่แบงค์ครับพี่แบงค์เป่าแล้วครับหมายเลข4โคกสำโรงนะครับฟาวล์นะครับ
ครับ ฟาวฮะ
เป็นไฟบอลครับเป็นไฟบอลครับ
ไอ้นี่มาผิดฟอร์มวันนี้ไม่ยิงเลย ไม่เอาเลย ทรงอย่างเดียว มึงขอบใจน้องกูยังเนี่ย ปั้นมึงเป็นร้อย
สารน่าห่วงสารน่าห่วง
ฟิวฟิวฟิว
เฮ้ยหน้าเป๋านะ
ต่อครับต้องช็อตคล็อกจับต่อแล้วครับน้องๆครับบอลจะไม่โดนห่วงนะครับ3 วินาที3 วินาทีอ่ะบอกให้
ยกมือยกมือยกมือ
เบาแล้ว ประสบการณ์ครับประสบการณ์จะสอนน้องๆเองว่าเหลือกี่วิต้องทำยังไงแต้มตามขนาดนี้ต้องป้องกันแบบไหน อย่าเลือกแต้มทำยังไง หลักๆเหล่านี้ เกิดจากการฝึกซ้อมครับต้องซ้อม
ก็ถือว่าน้องๆทำหน้าที่ได้ดีทุกคนครับนะฮะ ก็สนุกอย่างที่คุณเป็ดว่าสนุกในเกมฮะ นะฮะก็สนุกสนานกันในเกมด้วยแล้วก็
เราดู YouTube
ทำให้เกมมีความสุขครับ
เราดูคนอื่นแข่ง
อ่าฮะ
ไม่สำคัญเท่าเราจำมากลับมาฝึกซ้อมครับ ดูยังไงก็ไม่มีวันเก่งครับฟังยังไงก็ไม่มีวันเก่งถ้าคุณไม่ซ้อมครับ
นี่น่าพักนี้ผมสบายฮะ ซ้อมหนักฮะโดนเมียซ้อมอยู่ที่บ้านสบาย
ยิงเป็นร้อยไม่ลง
สบาย
แต่พัก
ผมรู้แล้วครับวันนี้ทำไมทีมมันแพ้พี่
เฮ้ย
เพราะว่าก่อนแข่งให้ต่อส่งมาครับประมาณ
ทำไม อ๋อ
20 คลิป
อ๋อเหรอ โอ้อันนั้นใช่เลยฮะ คุณต่อนี่ต้องให้เรื่องนี้
21 นะครับ 21 ฟาวล์นะครับ
21 ฟาวล์นะฮะ
ไม่จริงๆต้องไปที่คัดต้องไปที่ตัดแต่พี่ไม่ได้ตัด เพราะมันทำท่ามันเหมือนจะเล่นไงเราก็อ่านมันเล่นแม่งเสือกยืดไงพอมันยืดปุ๊บไอ้เหี้ยเราเอาแล้ว
ครับ
กูก็เลยหยุดเลยกูนึกว่าจะแบ็คกูนึกว่าจะแบ็คเพราะมันค้างไปลูกนึงแล้วไง
ดูครับน้องๆดูไว้
เฮ้ยตู้เอาแต้มมาไว้ตู้
ไป วันเลย
โอ้โห เอาดิอย่าหยุด
ไม่ต้องเสิร์ฟ
เอางี้ครับนะฮะ ทีมลูกกอกเนี่ยนะครับ ถ้า สามารถนะฮะ สามารถกลับมาชนะได้เนี่ย มีคนอัดฉีดให้เลยนะครับ 20,000 นะกลับมาชนะโคกสำโรงได้นะครับ มีคนอัดฉีดให้เลย
โคสำโรง ยอมเถอะ
20,000 นะ
แล้วแบ่งคนละหมื่น
ครับผมอย่าเพิ่งไปพูดอย่างนั้น อย่าเพิ่งไปพูดอย่างนั้น อย่างเฮียละจะยอมเหรอ
เดี๋ยว
โอ้ยอย่างเฮียละไม่มียอมอยู่แล้วครับ
20,000
มีคนอัดฉีดให้เลยนะครับถ้า ลูกกอกกลับมาชนะได้ 20,000 นะรับไปสดๆเลยฮะ
ผมลงได้บอลนะครับ
ครับ กลับมาชนะนี่
ถ้ามี
20,000 นะรับไปสดๆเลยนะครับ
ใครบอกชนะทีมผมได้20,000มาบอกผมก่อนเลย
มีคนอัดฉีดนะเฮียละฮะเขาบอกว่าถ้าชนะได้ชนะโคกสำโรงได้เอาไป 20,000 แบ่งกันข้างละหมื่น
เรียบร้อย blocking ครับ
เรียบร้อยครับ แหมอย่างที่แฮนดิแคปโอ้โห อย่างที่ท่านรองสอนบอกไปแล้วนะครับแฮนดิแคปนี่ไม่น่าเชื่อครับนะฮะก็ใกล้เคียงครับแต่ปรากฏว่าเกินไปอีกหน่อยนึงเกินไปอีกหน่อยนึง นะครับ
มันไปอีกแล้วพี่มันไปอีกแล้ว
โอ้โหนะครับ
เหนื่อยพี่จะแพ้ชนะเท่าไหร่เนี่ยผมดูแล้วเหนื่อย
กลับมาสักแพ้สัก9เนี่ยเอาไป 10,000 ก็แล้วกันก็9แต้มเหลือแค่9
แบ่งทีละ 5,000 จบ
5,000 แบ่งทีละ 5,000 แบ่งทีละ 5,000 จบเดี๋ยวแล้วบอก
เรียบร้อยครับ
ชนะด้วยแล้วก็ได้ตังค์กลับด้วย
หมายเลขอะไรครับอาจารย์ชาวครับ หมายเลข
9ฮะ
99
99นะฮะ 99
โคกสำโรงฟาวนะครับ